บททดสอบความมุ่งมั่นของคุณ บททดสอบความมุ่งมั่นของคุณ ถ้าคุณอ่านหนังสือเล่มนี้ด้วยความตั้งใจที่จะนำความรู้ไปใช้อย่างจริงจังแล้ว บททดสอบความมุ่งมั่นบทแรกของคุณจะเกิดขึ้นเมื่อคุณเริ่มทำตามขั้นตอน 6 ประการที่ได้อธิบายแล้วในบทที่ 3 ศรัทธา ถ้าคุณไม่ได้เป็นคนหนึ่งในกลุ่มคนส่วนน้อยที่มีเป้าหมายที่แน่นอนและวางแผนการไว้เรียบร้อยหมดแล้ว อาจทำให้คุณอ่านแต่คำแนะนำโดยไม่เคยนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันเลย การขาดความมุ่งมั่นเป็นสาเหตุสำคัญของความล้มเหลวยิ่งไปกว่านั้นจากประสบการณ์ของผมที่ได้จากการพิสูจน์ผู้คนนับพันพบว่าการขาดความมุ่งมั่นเป็นความอ่อนแอที่พบบ่อยที่สุดในผู้คนส่วนใหญ่อย่างไรก็ตามความมุ่งมั่นจะเอาชนะความอ่อนแอได้และพลังแห่งปณิธานของคุณก็สามารถเอาชนะความไม่มุ่งมั่นได้ จุดเริ่มต้นของความสำเร็จคือปณิธานดังนั้นจงเก็บรักษาสิ่งนี้ไว้ในใจของคุณให้ดี ปณิธานที่อ่อนแรงย่อมทำให้เกิดผลใดๆเปรียบเหมือนไฟกองเล็กย่อมให้ความร้อนได้ไม่มากดังนั้นคุณอาจแก้ไขความอ่อนแอและขาดความมุ่งมั่นด้วยการสร้างไฟในตัวคุณจากปณิธานของคุณโปรดอ่านหนังสือเล่มนี้ต่อไปให้จบแล้วกลับไปยังบทที่ 3 เพื่อเริ่มนำเอาคำแนะนำทั้ง 6 ขั้นตอนมาปฏิบัติ เมื่อคุณปฏิบัติตามคำแนะนำด้วยความกระตือรือร้น แล้วมันจะบ่งบอกเองว่าคุณมีปณิธานที่จะรวยมากน้อยแค่ไหนหากคุณพบว่าตัวเองไม่ค่อยใส่ใจคำแนะนำนี้แล้ว แล้วก็มั่นใจได้เลยว่าตัวคุณเองไม่มีสำนึกแห่งความร่ำรวยการที่คุณจะสามารถสร้างความร่ำรวยได้นั้นจำเป็นต้องมีสำนึกนี้เสียก่อนคนที่ได้เตรียมจิตใจตัวเองไว้ดีแล้ว จะดึงความมั่งคั่งให้หลั่งไหลเข้ามาหาเอง เหมือนสายน้ำย่อมไหลลงสู่มหาสมุทร ถ้าคุณคิดว่าตัวเองไม่ค่อยมีความมุ่งมั่น จงตั้งใจอ่านคำนำในบทที่ 11 พลังแห่งการระดมความคิด การทำให้ตัวคุณเองถูกแวดล้อมด้วยทีมงานระดมความคิดและได้รับความร่วมมือร่วมใจจากสมาชิกในทีมจะทำให้คุณสามารถพัฒนาความมุ่งมั่นได้ คุณจะได้คำแนะนำเพิ่มเติมเกี่ยวกับการพัฒนาความมุ่งมั่นด้วยในบทที่ 5 การเสนอแนะตัวเองในบทที่ 13 จิตใต้สำนึกจงปฏิบัติตามคำแนะนำในบทเหล่านี้ จนกระทั่งคุณเกิดนิสัยที่จะถ่ายทอดมโนภาพแห่งสิ่งที่คุณปรารถนาไปสู่จิตใต้สำนึกได้ เมื่อถึงจุดนั้นคุณจะไม่มีปัญหาการขาดความมุ่งมั่นอีกเลย จิตใต้สำนึกของคุณจะทำงานต่อเนื่องไม่ว่าคุณจะหลับหรือตื่น